ครับ สวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็ E60 นะครับกำลังดำเนินการวัดแรงอัดนะครับ ฝาก FC ติดตามดูกันไปนะครับ เป็นรถที่มีอาการสะดุดนะครับ ในบางช่วงนะครับ ในตอนเช้าๆนะฮะแล้วก็วิ่งไปมีอาการสะดุดนะครับ เราแก้ไขปัญหามาประมาณ 2 วันแล้วนะฮะนะ ก็น่าจะเป็นเชิงลึกนะครับ นะก็เดี๋ยวหาปัญหากันต่อนะครับนะตอนนี้ผมกำลังวัดแรงอัดสูบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูตามมันไปครับผมอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็เป็นสูบที่หนึ่งนะครับ ก็ได้แรงอัดเท่านี้ครับ180นะครับ เดี๋ยวดูตามกันไปครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูกันสูบที่สองนะครับผมว่า แรงอัดจะเป็นยังไงนะฮะนะอาการเชิงลึกครับหายากครับนะ เพราะนั้นต้องทำการบ้านเยอะๆนะครับ ก็ดูตามกันไปครับสูบที่สองครับผม175นะครับ นะไล่ๆกับสูบที่หนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวตามดูไปครับ ก็เดี๋ยวใส่สูบที่สามนะครับ ปัญหามีทุกแง่ทุกมุมนะครับนะในรถรุ่น กลางเก่ากลางใหม่เนี่ยครับนะปัญหาเชิงลึกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเช็คให้ละเอียดนะครับ สูบสามนะครับ เริ่มครับ ก็ เห็นไหมฮะ สูบสามเริ่มน้อยนะฮะ เดี๋ยวสูบสามลองย้ำอีกทีนะครับ ก็สูบสามเที่ยวที่สองนะครับ นะแรงอัดก็ยังต่ำครับ เห็นไหมฮะ120นะ ต่ำนะฮะ ต่ำกว่า12แล้วครับแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับ120นะยังผ่าน นะเดี๋ยวเรามาดูสูบที่สี่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับพอดี ติดปัญหานิดนึงครับสูบที่สี่สายสั้นไปหน่อย ดูสูบที่สี่กันครับผม ก็เริ่มครับ90นะครับสูบที่สี่นะครับเดี๋ยวผมขอซ้ำนะครับมันจะมีปัญหาสูบที่4 5 6นะครับตามคอมพิวเตอร์แจ้งนะครับ ก็สูบที่4ครั้งหนึ่งครับ นะก็ประมาณ100นะครับ นะก็ยังต่ำกว่าสูบ1 2 3อยู่ดีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสูบที่5กันครับ มีอะไรผิดปกติครับ นะในระบบเครื่องยนต์ครับนะ หัวเทียนลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับบอดอีกแล้วครับนะ คอยเราก็เช็คแล้วนะครับไม่มีอาการนะครับ เริ่มสูบที่5นะครับ ก็สูบที่5เริ่มครับ สูบที่5ไป220นะครับ นะ อีกทีครับขอซ้ำสูบที่5อีกทีครับ สั้นๆครับ สูบที่5ไปแรงมากนะ210เลยครับ นะถือว่าสูงนะฮะสูงกว่า1 2 3อีกครับ นะแรงอัดกระบอกสูบไม่เท่ากันนะครับตอนนี้ ไม่เท่ากันสักสูบนึงครับ สูบที่6นะครับ สูบที่6เริ่มครับ210ครับ ก็ซ้ำสูบที่6อีกครั้งหนึ่งครับผมเริ่มครับสั้นๆครับ ทำได้ไหมฮะแรงอัด160ก็โอเคนะครับนะแรงอัดอยู่ในเกณฑ์นะครับ ก็ จากการวิเคราะห์นะครับเราต้องเดินหน้าต่อนะครับนะในเมื่อสูบที่6นะฮะ ก็ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับนะ บ่งชี้ถึงอะไรครับบ่งชี้ถึงแรงอัดภายในกระบอกสูบนะครับ นะว่ามีน้อยหรือมีมากนะครับ เราก็จะได้ประกอบการวิเคราะห์ให้ถูกต้องนะครับ มาดูหัวเทียนครับ นะ หัวเทียนนะสูบหนึ่งครับเนี่ยดำมากครับ นะสูบนี้สูบหนึ่งนะครับนะสูบสองครับ สูบสามนะ สูบสี่ครับ สูบห้าครับ สูบหกครับเห็นไหมฮะมีแต่น้ำมันเปียกนะครับ เหมือนมีน้ำมันลงไปนะ เหมือนหัวเทียนบอดนั่นเองครับนะอาการเขานะครับ เห็นไหมครับ แทบทุกหัวเลยครับ ดำปีเลยฮะตอนมาเขาไม่ดำนะครับพอเปลี่ยนกล่อง ECU เข้าไปฮะดำหมดเลยครับ นะ ก็เราต้องหาสาเหตุกันต่อไปนะครับนะ ก็เอาเป็นข้อมูลนะครับ นะข้อมูลเชิงลึกนะครับ ก็ท่านไหนที่ใช้อยู่นะครับ E60 นะครับ นะถ้าเกิด ในบางช่วงนะครับ เวลา maintenance เวลา บ่นว่าง่ายก็ง่ายนะครับบ่นว่ายากก็ยากนะฮะนะลึกลับครับเคสนี้ฮะซ่อนเงื่อนครับ นะ กล่อง ECU ก็ใบนี้นะครับ ที่เอามาทดลอง นี่ครับ number ฮะ นะนี่มือสองจากนอกนะครับ นะย้ายข้อมูลมาจากกล่องเก่าแล้วนะครับนะ ต้องมีอะไรแอบอยู่ในนี้ครับนะ ส่วนหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหกหัวนะครับ แล้วก็ test นะฮะเมื่อวานนี้ออกดีนะฮะจ่ายดีครับหกหัวเลยครับ นะ ก็ เดี๋ยวตรวจสอบกันต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับคลิปหน้าเจอกันครับผม หากเป็นประโยชน์ก็ขอให้ เผยแพร่ไปนะครับ สู่คนหมู่มากนะฮะ ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานจะได้รับทราบนะครับ เวลาไล่อาการนะครับ บางเคสนะครับ ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะฮะ นะบางเคสก็เปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ไปเลยครับ นะที่ผมบอกว่าเปลี่ยนหัวเทียนแล้วฟลุกนะฮะ นะ เปลี่ยนปุ๊บหายปั๊บนะเรียกฟลุกครับนะถ้าเจอเชิงลึกเข้าไปจริงๆแล้วยากนะฮะ นะขนาดมีเครื่องมือทดสอบทุกที่ทุกทางนะครับ ยังยากนะฮะ ก็ คลิปหน้าเจอกันครับผมอู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ